เอาละครับก็อยู่ในเกม ArkSurvivalEvolved อีกแล้วนะครับ อี พี นี้เราก็จะไปจับนางพญาผึ้งกันนะครับ โอเคครับนางนางพญาผึ้งก็จะหาได้ตามพวกรังผึ้งนะครับ ก็จะมีเยอะในป่าเรดวูดนะครับ วิธีจับก็คือเราต้องใช้ยากันแมลงครับ แล้วก็ไปตีรังให้พัง พอรังมันพังนางพญาผึ้งก็จะออกมานะครับ แล้วก็ใช้เป็นพวก rare flower หรือหรือพวกเนื้อน่องก็ได้นะครับ แต่พอดี rare flower ผมไม่มีครับ ผมวันนี้ผมเลยใช้เป็นเนื้อน่องนะครับ พานะเอาเอาชาเย็นแล้วกัน เพราะเดี๋ยวต้องจัดการลูกสมุนด้วย รังผึ้งนี่ก็จะสุ่มนะครับ บางรังก็ไม่มี บางรังก็มี ไป ก่อนหน้าที่จะอัดผมก็ได้ลองจับไปสองตัวนะครับ ลองซ้อมๆไว้ก่อนที่จะจับจริง เดี๋ยวเอามาแทนอะไร แทนปืนนะ รังผึ้งเดี๋ยวก็ เปิดกล้องสแกนก่อน นี่ครับ โอเค เราสามารถใช้สัตว์ทำลายรังผึ้งได้นะครับ เอารังไหนดี รังนี้ นกตัวนี้ไม่ได้ใส่สปริงคอสตูมเหรอ โอเค ไม่ได้ใส่จริงด้วย เลี้ยวหัวยาก เดี๋ยวใส่ไปหนึ่งครับ จะได้เลี้ยวหัวกัดง่ายๆหน่อย โอเค ได้ละ ไป กัดนะ ทีเดียวรังแตกนะครับ โอ๊ะ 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 ล่วงเลย ไปไหนวะ นางพญาเมื่อกี้ไปไหนอะ นี่ครับ ไป โอเค ได้ละ เสร็จแล้วก็กด E เก็บมาเลยนะครับ นี่ก็จะเก็บ ชายเย็นเราไปไหนวะ โดนต่อยล่วงเลย นี่ครับ ก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ครับ พอกัดมันก็จะตกมา เดี๋ยวเอาอีกสักตัวไหม รังนี้มีปะ ไป ลองกัดดู มา โอเค มี โอเค นางพญานางพญาไปไหนวะ ยากตรงที่ต้องคอยหาด้วย นางพญาตายไปยังวะ โอเคไปนู่นแล้ว ลงจอดลงจอดลงจอด ลงจอดหน่อย โอ้ นางพญาไปไหนแล้ว ยากตรงหานางนางพญามันเนี่ย ไปไหนวะ หาย หายไปแล้วอ่ะ อ๋ออยู่นี่ เฮ้ยอย่าอย่าขวาง ไปไหนอะ ไปไหนวะเนี่ย ไปไหนล่ะ หายไปแล้วเหรอ อ๋อมาอยู่นี่ มานี่เลยตัวดี กินดิ โอ้ กินดิเฮ้ย เดี๋ยวคายพวกนี้ก่อน ไป ทำไมกดไม่ติดวะ โอ้ย ทำไมกด มันไม่ได้วะ กวนตีนแล้ว อ้าวเผลอแทงไปแล้ว อ่ะเอาใหม่ก็ได้ เมื่อกี้ไม่รู้ทำไมมันกลับไม่ติด โอเค ตอนนางพญามันลงมา โดนต่อยแล้วจะวิ่งไม่ค่อยได้ครับ คุณมึงกินดิเฮ้ย โอเคได้ เออ ยากตรงที่ตามจับมันเนี่ยครับ โดนกัดไม่เท่าไหร่ สัตว์เรากัดทีเดียวพัง หิวเลย โอ้ <laughs> นี่เนื้อดิบเดี๋ยว เราเนื้อออกไป โอเคไป ตัวนี้ผมก็เพิ่งเคยจับนะครับ ก็เลยไปลองจับนอกรอบก่อน ก็ลำบากอย่างที่เห็นนะ ยากำแรงก็ไม่ค่อยช่วยเลย โอเค ต่อไปก็วางไหนดี จะทำเป็นโรงผึ้งนะครับ ตรงไหนดี ตรงนี้ไหม มันต้องวางบนพื้นนะครับ ไป วาง ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็ไป ทำ ทำเป็นเรือนกระจกดีป่ะ มา แล้วก็คริสตัลใช่ไหม คริสตัลอยู่ไหนวะ โอเค เจอแล้ว ไป ขาดอะไรอ่ะ ซีเมนต์ Foundation ยังไม่ได้เรียนรู้อ่ะ ก๊าซ โอเค ปึ๊บ Foundation เอากี่อันดี เอามาก่อนสักสิบสองแล้วกันนะครับ แล้วก็ ประตูหนึ่งอัน เพดานเอาสัก สิบหก กำแพงกำแพงน่าใช้เยอะครับ เอามาเท่าไหร่ดิ สามสิบแล้วกัน ต่อไป door frame หนึ่งอัน โอเคระหว่างรอครับเดี๋ยวก็ไปดูกันนะ เวลาที่จะใช้ในการทำน้ำผึ้งครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ตอนเก็บก็ระวังโดนผึ้งต่อยด้วยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวสำรวจให้ดู นี่ครับตอนนี้ผมใช้ยากับยากันแมลงอยู่ตอนเก็บก็ต้องใช้ยานะครับ ถ้าไม่ใช้เดี๋ยวถ้าเรากดสำรวจเราก็จะโดนผึ้งต่อย แล้วถ้าเรากดเดโมลิตนะครับมันก็จะกลับมาเป็นตัวผึ้ง ไปนี่นี่ครับก็จะกลับมาเป็นตัวนางนางพญานะ ไปเก็บไปรอบนึง ปึ๊บ ครับเสร็จยัง เอาไปวางก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็ค่อยกลับมาเอาเพิ่ม ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ โอเคพอดี เดี๋ยวก็จะไปหารังมาเพิ่มนะครับ ประตูวางไว้ตรง อ๋อยังไม่เอามา ป่านนี้นะครับเสร็จหมดแล้วไป คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวนะครับเพราะว่ามันจับง่าย โอเคไปกรอบประตูโอเคครบละ เดี๋ยวเอาบันไดมาด้วยแล้วกันนะครับ ตอนตีรังไม่ยากครับ ถ้าใช้ยากับแมลงไม่ยาก จะยากตรงที่ตอนไล่จับแล้วให้อาหารมันเนี่ยที่ยากสุด ประตูไว้ทางไหนดิ โอ้โอ้โอ้ หันออกทางนู้นแล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้เป็นประตู จะพอบอกว่า ขาดอันนึงนะครับ ปึ๊บ มาวางประตู ขาดเป็นกำแพงอันหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เอามา โอเค เพดานน่าพออยู่ครับ เมื่อกี้น่าจะสี่คูณสี่ก็น่า อุ๊ย ติด ชอบเดินติดประตู ปึ๊บ โอเค เข้าดิ ขึ้นยากวะ วางบันไดก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บ โอเค ต่อไปก็วางหลังคานะครับ ปึ๊บ วางให้เป็นแนวเดียวกันนะครับ จะได้สวยๆ นี่ครับ มันจะเป็นเหมือนเส้นๆอยู่นะครับ ให้วางให้เป็นแนวเดียวกันนะครับ ตอนสร้างบ้านตอนนั้นรีบไปหน่อยครับ มันก็เลย ไม่ค่อยเป็นแนวเดียวกัน โอเค อันสุดท้าย เดี๋ยวต้องวางใหม่ปะ มันดู เดี๋ยววางได้ไม่เต็มที่ เดี๋ยวเดโมดิก่อน เดี๋ยววางให้สวยๆก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวได้มีหลายๆรังหน่อยเพราะกว่าจะได้น้ำผึ้งอันไหหนึ่งก็นานอยู่ รังที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะไปหามาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวนอกรอบค่อยไปมาหามาเพิ่ม จะทำเค้กครับ ก็ต้องใช้น้ำผึ้งแล้วก็ต้องใช้เหมือน แซปนะครับ แซปก็ตอนนี้ผมก็ได้เอาไปปักไว้ที่ต้นไม้ในป่าเดบรูดนะครับ ไม่ไม่ได้ทำให้ดูครับ เอามันจะเป็นเหมือนแท่งเหล็กนะครับ แล้วก็อุดติด เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูครับ ครับในสมิตี้ นี่ครับ ก็เอาไปปักที่ต้นไม้ในป่าในปลูดนะครับ แล้วมันก็จะผลิตแซปออกมานะครับ อ่านถูก เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับ สำหรับใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ